สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับเมนูง่ายๆอีกหนึ่งเมนูนะคะ นั่นก็คือหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ วิจะไม่เอาหนังหมู ก็หั่นมันออกไปเลย เพราะว่ามันจะทำให้น้ำมันกระเด็นใส่เราเวลาเราทอดนะ แล้วก็แข็งด้วย ไม่ชอบกินเลยค่ะ ก็เลยเอาออกให้หมดเลยเวลาหั่นหมูก็หั่นตามที่เราชอบเลยนะคะ ก็ชิ้นประมาณนิ้ว นิ้วหนึ่ง สองนิ้วแล้วก็แล้วแต่ หรือว่าจะทอดทั้งชิ้นเลยก็ได้นะคะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ ชิ้นสวยๆจากนั้นก็จะทำการเอาส้อมจิ้ม เพื่อให้หมูมันเข้าเนื้อเวลาตอนเราหมักหรือว่าตอนเราปรุงรสนะคะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปเลยค่ะ ใส่ให้ทั่วแล้วก็ใส่น้ำปลาตามชอบ ก็ประมาณหนึ่งช้อนนิดๆ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องรอนะคะ เพราะถ้าเราหมักเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเอาไปทอดได้เลยน้ำมันเดือดแล้วเราก็เอาหมูลงทอดกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ทอดให้เหลืองประมาณนี้เลยนะคะ หมูทอดของเราได้ที่แล้วค่ะ